าธรรมด้วยภาษาใจ นะครับ มาแชร์ประสบการณ์มาแบ่งปัน ธรรมะนะครับ ก็หวังเล็กๆนะฮะเผื่อมีคนสนใจแล้วก็มีจริตนิสัยคล้ายๆผมเนี่ย ได้ได้เข้ามาได้ยินได้ฟังตรงนี้แล้วจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าธรรมะของพระเจ้าเนี่ย มันจะช่วยเรื่องจิตใจ เรื่องความรู้สึกภายในใจนะครับ โลกภายนอกเนี่ยจะวุ่นวายจะอะไรก็ตามก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดโลกภายในใจเราสงบแล้วเนี่ย มันมันก็ จบนะผมว่าจบ จบเลยถ้าโลกภายในใจสงบเนี่ยไม่มีไม่มีความปรุงแต่งหมดความปรุงแต่งในใจได้จบแล้ว ไม่ต้องอะไรแล้วนะครับ รอเวลาแต่ว่าเมื่อไหร่จะตายเท่านั้นเอง ทุกวันนี้เนี่ยสงคราม กำลังรบกันแบบ ยูเครนกับรัสเซียก็ยังไม่จบ มา อิสราเอลกับ ฮามาสอีกนะครับแล้วก็เท่าที่ฟังดูนี่ตายนี่เกือบหมื่นแล้ว บาดเจ็บอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับก็ก็เป็นหมื่นเหมือนกันเจ็ดเอ่อตายเจ็ดแปดพัน แล้วเพิ่มขึ้นทุกวัน ดูในในข่าวเนาะอันนี้พูดไม่ใช่ว่าเราจะมองในแง่ร้ายแต่ว่า เราต้องรู้เห็นตามเป็นจริงเพราะโลกทุกวันนี้ มัน มันผมว่าเข้าสู่กลียุคนะ ถ้าใครสังเกตดูนะครับถ้าใครใครใครตามติดตามข่าวสารบ้านเมืองดูเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมันจะมีตั้งแต่แม้โควิดใช่ไหม สามสี่ห้าปีคนตายโอ้โหไม่รู้กี่ล้านคนนะครับหลายสิบหลายสิบหลายหลายสิบล้านคนพอโควิดจะบางเบาลงก็มาเจอสงครามอีก ฆ่ากันเอง ระเบิดลูกหนึ่งถล่มตู้มตึกทั้งตึกหายไปเลย นะครับ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร พระเจ้าท่านตรัสไว้เนาะ อันนี้มันมันจองเวรกันก็เลยไม่ระงับ <laughs> ฆ่ากันไปฆ่ากันมานะครับเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ไกลตัวเจ้าของนะครับเราอยู่ประเทศไทยยังมีข้าวกินยังนอนหลับยังไปนู่นมานี่ยังใช้เงินยังมาทำบุญอะไรได้เนี่ยแต่ถ้าเกิด ที่เขาลังรบกันเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตแบบนี้หรอก มันต้องอยู่ในความหวาดระแวงไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีอยู่หรือเปล่าจะตายไหมจะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยคือโลกละโลกโลกนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันถูกขับเคลื่อนด้วยกรรม กรรมก็หมายถึงการกระทำนะครับ เอ่อผมชอบพูดบ่อยเนาะก็คือพุทธศาสนาหรือว่าทำพระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยท่านบอกว่า กิเลสกรรมแล้วก็วิบาก กิเลสก็หมายถึงความโลภความโกรธความหลงเนี่ยคือกิเลสนะครับ กรรมก็คือการกระทำ วิบากก็คือผลของการกระทำถ้าเอาแบบของพระพุทธเจ้าเนาะเอาแบบชัดๆตรงๆก็คือทำกรรมด้วยอำนาจกิเลสทำกรรมด้วยความโลภความโกรธความหลง ย่อมมีวิบากคือผลของกรรมเนี่ยชัดเจนตรงตัวเลย นะครับ คือทำทำอะไรไว้ก็เป็นอย่างนั้นแหละทุกวันนี้เราเรากำลังเสวยหรือว่ารับวิบากคือผลของกรรมอยู่ ที่เขารบกันนั้นเขาเคยทำกันมา ก็เลยต้องมาฆ่ากัน เราไม่เคยไปทำอย่างนั้นเราก็อยู่ปกติอยู่อยู่ที่บ้านเรา แต่ถ้าเกิดเราเคยมีวิบากเอ่อมีมีเคยทำกรรมตามกิเลสเคยไปอะไรกันมาเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีเหตุปัจจัยดันให้ไปอยู่ตรงนั้นนะครับไปไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ กำลังมีปัญหากันอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครฟังผมณวันนี้ณตอนนี้ณวิชานี้แล้วแล้วเรายังอยู่สบายอยู่ยังมีข้าวกินยังนอน นอนนอนหลับนอนอะไรเงี้ยไม่ไม่หวาดระแวงไม่กลัวตายอะไรเงี้ยนะแสดงว่าเราเราไม่มีเราไม่เคยทำกรรมแบบนั้นมาแต่อนาคตก็ไม่แน่นะ อาจจะดันไปทางนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเรายังกินข้าวนอนหลับได้ยังไม่ต้องหนีภัยสงครามแสดงว่า กรรมในอดีตเราไม่ได้ทำพวกนี้มาวิบากผลของกรรมมันก็เลยไม่ส่งผลกับเรา คราวนี้ เจ้าท่านสอนยังไงครับท่านสอนให้ท่านจะแก้กรรมเนาะ แก้กรรมเนี่ย มันท่านไม่ได้บอกว่าเขามายิงเราแล้วไม่ให้เรายิงเขานะคือสมมุติว่าเขามายิงเราเนี่ย ให้เราอยู่เฉยๆเขายิงให้ตายอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น คือพระเจ้าท่านสอนเนี่ย ท่านบอกว่าหยุดทั้งสองคนเลยทั้งสองฝ่ายอย่าทะเลาะกันอย่าฆ่ากันให้วางอาวุธทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมวางเนี่ย มันก็มันก็ผูกเวรกันนั่นแหละมันก็มันก็ต้องยิงกันอยู่แล้วใช่ไหมคือพระเจ้าท่านท่านแก้ที่ต้นเหตุแต่คราวนี้ คำสอนพระเจ้าหรือว่า สิ่งที่พระเจ้าท่านท่านท่านตรัสไว้เนี่ยมันดีแต่คนที่จะทำตามได้หรือว่าเอามาปฏิบัติได้เนี่ยบางทีเนี่ย มันมันก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่ง ไม่เคยฝึกฝนไม่เคยแบบ พัฒนาสติไม่เคยอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มันเวลาเวลากระทบอารมณ์เงี้ยนะอย่างอย่างเขามาว่ามาด่าหรือว่ามาทำร้ายเนี่ยมันก็จะสวนกลับทันทีเลย